ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ทุกคนหรือว่าเข้ามาใหม่วันจันทร์ 9 โมงเช้านี้นะครับก็มีทั้งแพ็คนักเตะนะทุกคนแล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีเยอะมากมายผมก็มีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ เริ่มที่สิ่งที่เราจะต้องเจอทุกวันก็คือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับ login ครบ 7 วันนะครับรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin หรือว่า 50 ทองนี่นะครับ ต่อมาอย่างที่ 2 คือ Special Login Bonus คนนี้ก็แจกทองฟรีกันทุกวันนะครับ login ครบ 7 วันรับไป 70 ทองครับทุกคนก็แจกฟรีสูงสุดถึง 280 ทองเลยด้วยกันนะครับ ก็มาดูสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันบ้างคนก็มีเพิ่มเข้ามาถึง 2 แพ็คนักเตะเลยด้วยกันนะครับในแต่ละแพ็คก็เป็นการผสมผสานระหว่าง 2 สโมสรนะทุกคนก็มีมาทั้งหมด 2 แพ็คด้วยกันรวมทั้งสิ้นก็คือ 4 สโมสรเลยด้วยกันนะครับก็เข้ามาดูแล้วกันนะครับทุกคนว่ามีแพ็คอะไรกันบ้างแล้วก็มีนักเตะคนไหนกันบ้างที่เข้ามาให้เปิดในวันนี้นะทุกคนหรือว่าเข้ามาใหม่ในวันนี้นี่นะครับ มาเริ่มกันที่แพ็คแรกเลยแล้วกันนะทุกคนก็แพ็คแรกเป็นในส่วนของ Derby Day Classic กันทุกคนหรือว่า Derby Day El Clasico นะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง FC บาร์เซโลนาและก็ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะคนมีมาทั้งหมด 8 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคาริมเบนเซม่าคนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเฟเดริโก วาเวเดคนอันโตนิโอโรดิเกอร์นะครับมาร์คอังเดเทสเตเกนอันซูฟาเตียคนโรนัลอาราโคปิดท้ายด้วยโรดิโก้นะครับ อันนี้คือ 8 นักเตะสำหรับการผสมผสานระหว่างราชาชุดขาวเรอัลมาดริดและก็ FC บาร์เซโลนานะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็อยากได้ในส่วนของ มาร์คอังเดเทสเตเกนครับทุกคนโรนัลวาราโคนะผมแล้วก็โรดิโก้เลยกันนะครับเพราะว่าที่เหลือคือผมมีหมดแล้วนั่นเองนะครับ มาดูต่อแพ็คที่ 2 กันบ้างทุกคนแพ็คที่ 2 คือเป็นการผสมผสานระหว่าง AS โรม่ากับสโมสรของลาซิโอนั่นเองนะครับ ก็เป็นการผสมผสานเช่นกันทุกคนหรือว่าเป็น Derby Day ของโรม่านั่นเองนะครับก็ ทั้งหมดนะทุกคนมีมาทั้งหมด 8 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยมิลาโควิชซาวิชครับทุกคนเปาโลดีบาล่านะครับอีมอบิเล่ครับทุกคน เทมมี่อับราฮัมนะครับเปเยกิเนียคนหลุยอาเบโตนะครับเอลชาราวีและก็เป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กของลาซิโออีกหนึ่งคนนะครับก็มีมาทั้งหมด 8 คนตามนี้เลยครับผมอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนสำหรับแพ็คนักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับมีมาทั้งหมด 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และมาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างคนสำหรับอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้คนก็มีมาแค่1อีเวนต์เท่านั้นนะครับผมก็คือนี่แหละทุกคน เป็นทัวร์อีเวนต์ของยูโรเปียนคัพนะครับก็เป็นรูปภาพของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ในภาพหน้าปกนะครับมีแอนโทนีทุกคนบรูโน่เฟร์นันเดสมาคัสแรดฟอร์ดและก็มหาเทพเฟสนั่นเองนะครับ ก็ใครว่างๆอย่าลืมไปเล่นอีเวนต์กันได้เลยนะครับเพราะว่าในการอัปเดตเวอร์ชันหน้าคนหรือว่าการอัปเดตเวอร์ชันใหญ่นะครับ ก็มีการใช้ GP ค่อนข้างเยอะนะคนเพราะว่ามันมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ใครว่างๆอย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์กันได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คุณก็อยากได้ใครกันบ้างสำหรับแพ็คนักเตะที่เข้ามาใหม่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.